ขายสินค้าและบริการ หน่วยที่เจ็ด การสร้างภาพลักษณ์ให้กับธุรกิจค้าปลีก สาระการเรียนรู้ หนึ่ง ความหมายของการสร้างภาพลักษณ์ขององค์กรธุรกิจ สอง ความสำคัญของการสร้างภาพลักษณ์ให้ธุรกิจค้าปลีก สาม ลักษณะของภาพลักษณ์ของธุรกิจค้าปลีก สี่ องค์ประกอบการสร้างภาพลักษณ์ให้ธุรกิจ ห้า การสร้างภาพลักษณ์ให้ธุรกิจค้าปลีก หก ความจำเป็นในการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ธุรกิจ ความหมายของการสร้างภาพลักษณ์ขององค์กรธุรกิจ คือการสร้างภาพลักษณ์ขององค์กรธุรกิจ เป็นการรับรู้ความรู้ประสบการณ์จากสิ่งแวดล้อมรอบตัว การมองภาพรวมของธุรกิจจากความเชื่อของแต่ละบุคคลที่ตีความหมายต่อสิ่งที่เห็น และทำให้เกิดความหมายออกมาเป็นภาพ ความรู้สึกในจินตนาการที่แตกต่างกันไป ความสำคัญของการสร้างภาพลักษณ์ให้ธุรกิจค้าปลีก หนึ่ง ภาพลักษณ์สร้างการรับรู้ และทำให้เกิดการจดจำ และระลึกถึงสินค้า หรือธุรกิจ สอง ภาพลักษณ์สร้างความเชื่อมั่นให้แก่กลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของธุรกิจ ทำให้เป็นความนิยมชมชอบและเชื่อถือ สาม ภาพลักษณ์ทำให้เกิดความภักดีต่อสินค้า เกิดความซื่อสัตย์ในการซื้อ ใช้สินค้าของธุรกิจ มีความรักความผูกพันจนยากที่จะเปลี่ยนใจ ลักษณะของภาพลักษณ์ของธุรกิจ หนึ่ง ภาพลักษณ์เป็นสิ่งที่ถูกจำลองขึ้นมา สอง ภาพลักษณ์เป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ สาม ภาพลักษณ์เป็นสิ่งที่อยู่นิ่งและรับรู้ได้ สี่ ภาพลักษณ์เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนและเป็นรูปธรรม ห้า ภาพลักษณ์ต้องเป็นสิ่งที่ง่ายในการเข้าใจ หก ภาพลักษณ์อาจมีความหมายได้หลายอย่าง องค์ประกอบการสร้างภาพลักษณ์ให้ธุรกิจ หนึ่ง องค์ประกอบเชิงการรับรู้ สอง องค์ประกอบเชิงความรู้ สาม องค์ประกอบเชิงความรู้สึก สี่ องค์ประกอบเชิงการกระทำ การสร้างภาพลักษณ์ให้ธุรกิจค้าปลีกแบ่งเป็น สิบเอ็ด ด้าน หนึ่ง ด้านความรับผิดชอบในสังคม สอง การดำเนินงานในธุรกิจ สาม ด้านพนักงาน สี่ ด้านสินค้าและบริการ ห้า ด้านการสื่อสารทางการตลาด หก ด้านการจัดจำหน่าย เจ็ด ด้านกิจกรรมทางสังคมและชุมชน แปด ด้านผู้บริหาร เก้า ด้านสถานที่และสิ่งแวดล้อม สิบ ด้านเครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์สำนักงาน สิบเอ็ด ด้านราคาสินค้า